สวัสดีครับก็ขอกล่าวสวัสดี พ่อแม่น้องชาว Roblox ท่านก็ได้ครับผม สวัสดีวันตรุษจีน ก็วันนี้ผมก็จะมาแจก hack ใน map กาวพีชหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ ฟังก์ชันก็จะมี วาร์ปผลเปิดมาก็ได้ผลเลยเว้ยเจ๋งว่ะ ถึงแม้ว่าเราจะทิ้งมันไว้สักแค่ไหน ถ้าเรากดวาร์ปผล มันก็จะมาหาเราอยู่ดีนะครับ แล้วฟังก์ชันต่อไปก็ ฟาร์ม สามารถเลือกได้ว่าจะฟาร์มตัวไหน เลือกอาวุธว่าเป็นโยรุ บีไฮ10อ่ะ เปิดฟาร์ม ฟัน นะฟัน ฟัน แค่นี้นะ สามารถเลือกได้หมดเลยนะ จะเป็นอีวิลทัก มันก็วาร์ปไปฟาร์มนี้เรื่อยๆเลย ฟาร์มได้ทั้งวันอะ ต่อมาก็ โอ้โห โอ้โห แม่จะสู้ เฟกโยรุ โอ้กูเหนียวกูเหนียวโอ้ยกูแตกแน่นอน ดีแล้ว นี่วิธีทำให้ผลยังอยู่ของเราก็ทิ้ง drop ทิ้งให้หมดเลยนะ แล้วพอ เห็นปะ หล่อเท่จริงเลยว่ะ วิธีสู้กับมันง่ายๆ นี่ทีเดียวแตกเห็นปะ ผมใช้ผลสั่นสะเทือนนะ โอเค ฟาร์มต่อได้หมด ไปไหนก็ได้นะครับ ฟาร์ม slime ก็ได้ ฟาร์ม slime จะตายให้กูตายก่อนแล้วเนี่ย ฟาร์ม slime ฟาร์มงูโง่ งูไม่จะตีกูตายแล้ว เอาไปได้แล้วฝนตก Elite Noob Elite Noob นี่ผมจะไม่ วาฟาร์มมันไม่ดีนะ มันต่อยผมโดนผมก็ตายนะ โอ้โห โคตรแรงเลย ตายแล้วเห็นปะง่ายๆ เดี๋ยวแบบผมทิ้งก่อน จะได้เก็บผลทัน ผมจะวิ่งฟาร์มเอา ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะวิ่ง อยากจะปล่อยฟาร์มอย่างนี้ให้ใช้ผลสายโลเกียดีกว่า มันจะตีเราเข้าทีละศูนย์เท่านั้นนะครับ ต้องใช้สายโลเกีย ผมบอกไม่ใช่โลเกีย มันโดนตีได้ มันก็แรงด้วย ฟาร์มไอ้พวกนี้ได้สบายเลย มันตีไม่เข้าอยู่แล้ว ไม่ก็โหดไป ต่อมาก็เทพัทไอแลนด์ เกาะเริ่มต้น เกาะที่2 เกาะ3 เกาะ4 เกาะ5 เกาะ6 เกาะ7 นี่ NPC Source Buso Observation Kepo Mihano Random Food เดี๋ยวไอ้พวกที่ไม่ส่งผลนี่กูจะขโมยให้หมดเลยดีกัน รอมันปล่อยผลกัน ลองปล่อยอีกรอบมึงดิ ลองปล่อยอีกรอบมึงดิ เราขโมยผลพวกมันก่อนนะ เวลตัน 3,000 stat ขึ้นรัวๆเลยเห็นไหมครับ ถ้าเราโหดก็จะฟาร์มง่ายหน่อย ตบนะตบนะตบนะตบ โอ้ยเฮียแม่ง เรียกขึ้นมา ฮาคิ ก็ยังเบาอยู่เหมือนเดิมนี่ เราจะใช้ผลปีศาจอย่างเดียวนะครับ มันฟาร์มง่ายที่สุดแล้วล่ะ มา ก็ฟาร์มง่ายอยู่แล้วนะ หลายง่ายจริง มันก็จะ ประมาณนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ฟังก์ชันก็จะเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าใครต้องการก็ อยู่ใต้ description นะครับ ไปกดเอาได้นะ ก็วางได้เลยง่ายๆ ไม่ยาก ก็เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะผม น่าจะเป็น Jailbreak ไม่แน่ก็ Phantom Forces อยากได้ map ไหนก็บอกได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีวันตรุษจีนครับผม